สำหรับโปรเจกต์นี้ก็จะเป็นการขยายห้องน้ำนะครับ ให้มันมีความยาวมากขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มประโยชน์ใช้สอยนะครับ ให้มันมีห้องอาบน้ำนะครับ มีอ่างล้างหน้านะครับ แล้วก็แบ่งโซนเปียกโซนแห้งให้ชัดเจนนะครับ เราก็เริ่มด้วยการรื้อผนังออกอย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็ทำการ clearing แซะตัวกระเบื้องเดิมออกนะครับ ที่เห็นนะครับกำลังแซะออกอยู่นะครับ หลังจากนั้นก็มาตั้งตัวตำแหน่ง เราก็จะใช้ N นะครับในการวางตำแหน่งของตัวผนังนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะ หลังจากนั้นเราก็มารื้อตัวฐานส้วมเก่าออกนะครับ เพื่อที่เราจะทำเป็นชักโครกแบบนั่งนะครับ แล้วก็มาวางก่อนะครับตัวผนังขึ้นมานะครับ ในระหว่างก่อผนังก็จะมีการเจาะตัวผนังทะลุไปอีกด้านหนึ่งนะครับ เราก็ใช้วิธีการตัดเอานะครับ ตัดเอา โอเค หลังจากนั้นพอได้พื้นที่แล้วนะครับ เราอยากได้แสงเพิ่ม เราก็จะใส่บล็อกแก้วเข้าไปนะครับ สองแถวนะ ใส่บล็อกแก้วเข้าไปสองแถว อ่าหลังจากนั้นถ้าสังเกตด้านบนนะ มันก็จะทำทับหลังนะครับของตัวช่องประตูนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็อุดพวกตัวท่อน้ำนะครับ แล้วก็ฉาบผนังภายในนะครับ อพอฉาบผนังภายในเสร็จนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นฉาบผนังภายในนะครับ แล้วก็มีการกรีดลายนะครับ ให้ติดกระเบื้องให้ดี ส่วนภายนอกเราก็ฉาบเรียบธรรมดา เดี๋ยวเราทาสีนะ ภายในเนี่ยบริเวณที่เห็นดำๆก็คือกันซึมนะครับ น้ำยาทากันซึมก่อนที่เราจะเทคอนกรีตเราก็ผสมน้ำยากันซึมไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ พอจะทำจริงๆนะครับ พื้นผิวเราก็เททากันซึมเข้าไปอีกนะครับ หลังจากนั้นช่างก็จะมาหาแนวกระเบื้องละนะครับ หาแนวกระเบื้องที่เห็นเป็นลักษณะสีแดงเป็นขีดอยู่นะครับ ก็มาวางลายกระเบื้องให้นะครับ เพื่อที่จะการจัดกระเบื้องจะได้ดูออกมาเรียบร้อยนะครับ ในระหว่างการปูเราก็จะ มีการใช้กิ๊บปรับระดับนะครับ ใช้คลิปปรับระดับเพื่อให้งานของเราออกมานี้เรียบเนียนนะครับ อตอนนี้ช่างก็กำลังใช้ตัวคลิปปรับระดับ แล้วก็ปูกระเบื้องผนังอยู่ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ใช้เวลานะครับ ใช้เวลาเร็วก็ไม่ได้ ช้าก็ไม่ได้นะครับ ในการทำงานในขั้นตอนนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ปูไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ปูบล็อกแก้วเข้าไปด้วยนะครับ ใส่บล็อกแก้วเข้าไป แล้วก็ผนังบางส่วนอาจจะมีการรื้อนะครับ เพราะว่าลายบางลายเราติดแล้วเราไม่ค่อยชอบนะครับ ก็ผนังก็จะได้ออกมาสวยงามแบบนี้นะครับ เราก็ปูเริ่มปูพื้นนะครับ ปูพื้นห้องน้ำแบบนี้นะครับ อ่า เป็นลายไม้แล้วก็มีการเซตตัวโปรไฟล์ของตัวอ่างล้างหน้านะครับ ระดับของอ่างล้างหน้าแล้วเราก็ก่อแล้วเราก็ปูนะครับ อ่างล้างหน้าเป็นแบบฝังครึ่งใบนะครับ มีการเก็บเกาทาสีภายนอกติดตั้งไฟให้เรียบร้อยนะครับ สุดท้ายก็จะออกมาได้ประมาณนี้นะครับ งานยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังมีบางส่วนอย่างเช่นประตูหรือฉากกั้นอาบน้ำที่ยังไม่เสร็จนะครับ เลยเอามาให้เพื่อนๆดูก่อน สวัสดีครับ